คุณเคยแพ้นมวัวไหมครับ ผมเคย เริ่มจากที่บ้านผมต้องการให้สมาชิกทุกคนตัวสูง เวลาไปร้านขายส่งทีไรก็จะซื้อนมมาเพียบเลย กินได้เป็นเดือน ถ้าเป็นคนทั่วไปอะนะ แต่ที่บ้านผมแค่ประมาณ 10 วันก็หมดแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ถึงแม้ว่าผมจะกินนมวันละ3กล่องก็ตาม แต่ก็ยังถูกบอกว่าน้อยไป เนี่ยลูกพี่ลูกน้องอายุเท่ากันเลย กินนมแล้วสูงปรี๊ด แม่ก็ดูพ่อเขาก่อนสิ สูงซะขนาดนั้น ผมก็เลยเพิ่มระดับการกินเป็น 5 กล่องต่อวัน กินแทนน้ำไปเลย บางวันถึงขั้นไม่กินข้าว กินแต่นมอย่างเดียว ส่วนรสชาติที่ผมเลือกกินก็คือรสจืด แต่ก็ยังรู้สึกว่าหวานไปนิดนึง ดีที่กินเยอะขนาดนี้แล้วไม่ได้เบาหวานมาเป็นของแถม ตอนนั้นก็ยังไม่ได้สังเกตผลข้างเคียงใดๆ เอาแต่กินอย่างเดียว ที่โรงเรียนประถม นอกจากจะมีนมถั่วเหลืองแจกตอนเช้าแล้ว ก็ยังจะมีนมวัวแจกตอนเย็นอีกด้วย วัว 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 คุณพูดคำว่าวัวชัดไหม วัว วัว คุณก็คงจะเคยได้รับแจกอยู่บ้าง ใช่ไหม และก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมชอบมองเวลาที่คุณครูเอากรรไกรมาตัดขอบถุงตรงมุมถุงอะแล้วก็หลอดจิ้มชุบรู้สึกดีแปลกๆ แต่หลอดมันก็เล็กเล็กเล็กเกิน มันหลอดยาคูอะดูดไม่ทันใจ เลยเอากรรไกรตัดปากเพิ่ม จะได้กินหมดไวๆ แล้วรีบไปเอาใหม่ ถุงเดียวไม่อิ่ม ต้อง2ถุง แต่ก็ไม่ทันคนอื่นอยู่ดี คือมันจะมีบางคนไม่กินนมอะนะ มันก็เลยเหลือ แต่บางทีก็ไม่เหลือเพราะว่าคุณครูเอาเก็บกลับบ้าน ตอนอยู่มัธยมเขาก็ไม่มีแจกแล้ว ก็เลยต้องไปซื้อที่สหกรณ์แทน ผมได้เงินไปพอจะซื้อกินได้บ้าง ก็เลยซื้อตอนเช้า วันไหนที่ไม่ได้กินข้าวเช้ามา ตอนสายช่วงที่เบื่อๆ แล้วก็ตอนบ่าย ช่วงที่น้ำตาลตก ผมเดินไปสหกรณ์บ่อยมาก เบื่ออยู่ในห้องเรียน ชอบเดินออกไปสูดอากาศ ขยับร่างกายให้มันหายง่วง แล้วก็จะกลับเข้าห้องเรียนเลทๆหน่อย แต่สิ่งที่ผมเริ่มสังเกตเห็นก็คือ ผมมักจะปวดขี้ตอนเช้าหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ และก็ตอนเที่ยงก่อนจะไปกินข้าว แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก คิดว่าปวดขี้ก็คือปวดขี้ ก็แค่ไปขี้ก็จบ แต่แล้วผมก็เริ่มรู้สึกตัวว่าใช้ชีวิตลำบากขึ้น ก็ตอนสอบเนี่ยแหละ อยากจะบอกว่าสิ่งที่ทรมานที่สุดในชีวิตของผม หนึ่งในนั้นก็คือ ปวดขี้ตอนสอบ ถ้าใครไม่เคยนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลย เพราะมันเป็นอะไรที่โคตรจะทรมานร่างกายและจิตใจของผม ต้องอดทนให้ได้ ต้องสู้กับความปวดขี้ และข้อสอบของคุณก็จะยากขึ้น 2-3 เท่า โดยอัตโนมัติ แต่ถ้ารีบไปขี้ตอนสอบ คะแนนสอบของเราก็อาจจะได้น้อยลงมาก พอคะแนนน้อยเกรดก็จะต่ำ ผู้ปกครองก็จะว่า คุณครูก็จะดูถูก เพื่อนๆก็จะมองเราต่างไปจากเดิม แล้วก็อาจจะโดนแฟนทิ้ง กลายเป็นภาวะซึมเศร้า หยุดเรียนจนถึงขั้นต้องลาออก นั่นมันก็เวอร์ไปหรือเปล่า มันยากมากเลย จากนั้นผมก็ไม่ไหวละ มันต้องเริ่มหาสาเหตุแล้วแหละ ผมก็เลยลองสังเกต เป็นเพราะเราเครียดไปหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะเราตื่นตกใจ หรือว่าเราเล่นกีฬาบ่อย ท้องมันเลยเดินดีกว่าปกติ หรือว่าเป็นเพราะอาหารการกิน ผมก็ดูทุกอย่างเลย แล้วค่อยๆตัดไปทีละอย่าง จนวงข้อสงสัยค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ สุดท้ายข้อสงสัยผมทั้งหมดก็มาหยุดอยู่ที่ นม อ้าว แล้วทำไมนมมันทำให้ปวดท้องได้ล่ะ ก็กินมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่ ด้วยความไม่รู้มาก่อน ก็เลยรีบ search หาทันที ถึงกับบรรลุธรรม อ๋อ ในนมมีแลคโตสนี่เองอาชาแลคโตสหรือแลคโตสแล้วแต่จะออกเสียงเพราะว่าเป็นตัว T แลคโตสก็คือน้ำตาลชนิดหนึ่งที่พบได้ในนมของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่นนมคน นมแพะ นมวัว ถ้าร่างกายเราย่อยไม่หมดในลำไส้เล็ก มันก็จะเข้าไปสู่กระบวนการหมักในลำไส้ใหญ่ ส่งผลให้เกิดแก๊สในกระเพาะ ท้องอืด ผายลม คลื่นไส้ ปวดท้องอาเจียน และน้ำตาลที่ไม่ย่อยจะถูกดูดกลับมาในลำไส้ทำให้ท้องเสียและถ่ายเหลว หรือเรียกง่ายๆว่า ขี้แตก
อ้าว แล้วตอนเด็กทำไมไม่เป็นอะไรอ่ะ ตอนที่กินนมจากแม่อะ
นั่นก็เพราะว่าตอนเด็กเราสามารถย่อยแลคโตสได้หมดเกลี้ยงนั่นเอง ตอนที่เป็นเด็กทารกนะ แต่ความสามารถนี้โตมาจะค่อยๆลดหายไป แต่อย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมาก คน 70% ทั่วโลกแพ้แลคโตส พอได้รู้แบบนี้แล้วผมก็เลยเปลี่ยนไปกินนมที่เป็น lactose free แทน แล้วก็หลังๆนี้มาก็ไม่ค่อยได้กินนมละ เพราะว่าได้ไปคุยกับอาเจกที่เป็นหมออยู่ เขาก็บอกว่านมมันก็คือเลือด แล้วก็เป็นแหล่งทำให้เกิดภูมิแพ้หรือว่าโรคต่างๆอีกหลายอย่าง แต่ผมก็ยังไม่ได้คุยกับเขาแบบเจาะลึกลงไปนะ ไว้ว่างๆถามแล้วจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน โอเค เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้ว หวังว่าอะไร ก็ไม่ได้หวังว่าอะไรหรอก <laughs> เอาเป็นว่าอย่าลืมรักษาสุขภาพกันล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ชาวตวัดนิ้ว และสุดท้ายนี้อย่าลืม ตวัดนิ้ว